หลายปีก่อนชาวจังหวัดชุมพรพร้อมใจกันสร้างศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ค่ะด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าปัจจุบันที่นี่กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชาที่ทุกภาคส่วนร่วมกันดูแล คลองหัววังพนังตักหนึ่งในโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่เป็นโครงการพัฒนาตามพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานเพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยในเขตเมืองชุมพรขุดแล้วเสร็จในวันที่สองพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตามพระประสงค์ก่อนที่พายุลินดาจะเข้าเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นค่ะส่งผลให้ประชาชนรอดพ้นจากอุทกภัยครั้งใหญ่จึงกลายเป็นที่รู้จักในชื่อคลองในหลวง ด้วยพระเมตตาบารมีชุมพรวันนี้สุขร่มเย็นวลีนี้เป็นการแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์และแสดงความภาคภูมิใจในความสุขและความสงบของจังหวัด ชาวบ้านจึงร่วมกับหน่วยงานภาครัฐสร้างศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาในพื้นที่ใกล้เคียง มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และเผยแพร่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและศาสตร์พระราชาเป็นพื้นที่รับน้ำเก็บไว้ใช้ในฤดูแล้งและเป็นพื้นที่รับน้ำในฤดูมรสุมด้วย
ที่ที่ที่ผมเป็นห่วงก็คือการการการ ทำฐานการเรียนรู้ที่เนี่ยให้มันยั่งยืน เพราะว่านโยบายแต่ละนายกแต่ละทีมงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่เราหวังว่า หลังจากที่เราหมดกำลังแล้ว จะมีคนสืบต่อ ดังที่พระองค์พระบาทสมเด็จรัชกาลที่เก้าท่านตรัสไว้ว่าให้ต่อยอด ตรงนี้ครับที่เราเป็นห่วง
รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรบอกว่าเดิมพื้นที่จำนวน สิบเก้า ไร่เป็นที่ตั้งของศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาแห่งนี้อยู่ในการดูแลของกรมธนารักษ์ค่ะก่อนที่จะมีการส่งมอบให้กับอบจ.ดูแลมีการปรับปรุงส่งมอบให้เป็นปอดของจังหวัดได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะโดยเฉพาะกลุ่มแม่บ้านจากทุกอำเภอรวมทั้งนักเรียนนักศึกษาที่จะหมุนเวียนเข้ามาสับเปลี่ยนกันเข้ามาพัฒนาดูแลในทุกๆวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือน
ตรงนี้เราต้องการทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ เรียนรู้ศาสตร์พระราชา เรามีฐานเรียนรู้อยู่ในพื้นที่ แห่งนี้ทั้งหมดเก้าฐานเรียนรู้ เก้าฐานเรียนรู้นี้เจตนาก็เพื่อให้คนที่มาเยี่ยมชมโครงการพระราชดำริ ได้นำเอาความรู้จากทั้งเก้าฐานเนี่ย ไปสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้ อย่างพอเพียงนะ ไม่ถึงกับร่ำรวย แต่เอาพอเพียงอยู่ได้อย่างมีความสุข
และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะปีนี้ชาวจังหวัดชุมพรยังได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าผ่านทางจังหวัดให้กับในหลวงพระองค์ปัจจุบันเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นปอดของจังหวัดต่อไป